มืดตื้อท่านผู้ชมจ๋า สวัสดีนะคะ วันนี้เราสองคนตายายกำลังจะทำกับข้าวค่ะพ่อสองเลย เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่จัดการงานต่างๆเสร็จแล้วนะคะ ก็พากันไปตลาดค่ะ คุณพ่อเขาไปซื้อ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าลูกหมูครับ
ลูกหมูนะคะ
แต่คุณพ่อชอบกินสุกเพราะคุณพ่อไม่กินดิบ
คุณพ่อ เออ คุณพ่อเขาเอามาปรุงแบบสุกนะคะ
มันมาคั่วครับ
อืม
คั่วเป็นลาบอ่ะ
บางคนเขาไปกินดิบๆเลยเนาะ
ใช่ครับคุณพ่อกินดิบไม่ไม่ไม่เป็นครับ
อืม เสร็จก็ทำอย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ทำให้มันสุกนะคะ โอ้นะคะ ก็มีแกงส้มค่ะ เมื่อกี้คุณแม่ เห็นแม่ค้าเขานะคะ เหลือน้ำแกงส้มนะคะ เอ่อ แบบไม่มีเนื้อทุกคน คุณแม่ก็เลยขอซื้อเข้ามานะคะ เขาก็เลยขายให้แล้วก็แถมผักมาด้วยค่ะ คุณแม่ก็เอามาถึงบ้านปุ๊บก็เอามา เอ่อ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เอา ใส่หม้อนะคะ แล้วก็เอาใส่ผักลงไปค่ะทุกคน อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ แกงส้มนะคะ ผักนะคะ ไม่มีเนื้อนะคะ และนี่เป็นผักที่คุณพ่อเก็บ ที่บ้านเราเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ปลาดุกค่ะ ปลาดุกทรงเครื่อง แล้วก็มีน้ำพริกค่ะ มีข้าวเหนียวนะคะ นี่เป็นพริกแกงที่คุณพ่อซื้อมาเพื่อเตรียมทำกับข้าวพรุ่งนี้นะคะ อาหารเย็นเราสองตายาย นี่
บอกไม่นานเบื่อ
สองลูกน่ะ นี่ พัน
ข้าวอย่าง
พันห้านะคะ พอพ่อแม่มาปุ๊บเขาก็โผล่มาค่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปนอนไหน <laughs> มาเมื่อกี้
นอนบนที่นอนนู่น
เออ ท่านผู้ชมดู บ้านเรา เดี๋ยวคุณแม่นะคะ หาหลอดไฟก่อนทุกคน
เอาลูก
เดี๋ยวก็จะติดตั้งไฟ ทนมืดๆไปก่อน
กินข้าว
เพราะบ้านเราเพิ่งมาอยู่นะคะ ยังอะไรยังไม่เรียบร้อย พ่อส่องหน่อย เอาไฟใจหัวพ่อส่องหน่อย
พ่อไป
นี่คุณแม่นะคะ ย้ายที่ ให้อาหารเขา
กินข้าวก่อนดิ กินข้าวไหมลูก
เขาอยากกินแมวเลีย เชื่อเถอะ อาการอย่างเงี้ย พอแล้วพอบ่ต้องนี่ละให้เขากินละ เออ
ดูนะดู
น้ำของเขาอาหารของเขา
เขารู้ว่าพ่อรักเขาอ่ะ
เออ นี่สุกแล้วนะคะ
คุณพ่อกินสุกนะครับ
พ่อส่องไฟดีๆ ท่านผู้ชมจะได้หันไป เออ แล้วพ่อจะใส่ อะไรขมๆพ่อไหม
ใช่
อ๋อโอเค แล้วก็จะปรุงอะไรอีกจ๊ะ
กระเทียมกระเทียมคั่วครับ
พริกลาบใส่แฮมก่อน
ใส่สิครับมันยังไม่ได้ใส่เลยเขาแยกมาให้หมด
เออ พริกลาบ พอใส่เป็นซองแบบนี้มาให้
ปกติเขาให้ซองเดียวขอเข้ามาอีกซองหนึ่ง ขอเพิ่มอีกซองได้ไหมครับ
เป็นพริกที่แบบว่าเขามีเครื่องเทศอะทุกคน
เขาทำเองครับ
กินแซ่บกินนัว คุณพ่อเขาทำงานเหนื่อยเขาบอกว่าเขาอยากจะกินอะไรแบบ เผ็ดๆแซ่บๆอะทุกคน
ทำไม่พอนะครับเดี๋ยวแป๊บ
โอ้ปรุงเพิ่มอีกเหรอมันมันแบบเกินไปกะฮะ พอ
ต้องให้เผ็ดหน่อยกะ
พอละก้าเมื่อกี้กับเพชรแล้วนี่
รู้ได้ไดว่าเผ็ด
ก็ไปส่งถุงมันไปได้ไงทุกทีพ่อได้บอกได้มาซองเดียวแบบจะกะ
ก็เตือนพ่อเขาเพิ่ม
คน
ปาดทุหมอ
คนเข้าอยากกินเผ็ด
อีแก่หมอขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวสองลูกหน่อยสองลูกหน่อยเขาเดินวนไปเดินมาเนี่ย
เขากำลังกดดันพ่ออยู่แม่
เออเดินวนว่าอยากกิน
ตอนนี้เขากำลังกดดันพ่ออยู่
แมวเลียอืม
หาถ้วยกัน
จานใหญ่ๆน่ะน่ะน่ะเออ ไปไปตักตรงนู้นดีกว่าท่านผู้ชมจะได้ดูด้วยไป น่ากินไหมคะทุกคน เดี๋ยว ในบ้านอะส่องไฟอะทุกคนลองให้ดู
คุณพ่อเป็นโรคติดติดไฟหัวนะครับ
นี่พ่อเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง ให้ท่านผู้ชมดูก่อนว้าวทุกคนน่ากินไหม เนี่ยส่องอีกนิดนึงเออ นี่ ท่านผู้ชมจ๋าเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะทุกคน แกงส้มนะคะ นี่แกงส้ม ลาบคั่วนะคะแล้วก็ ปลาทรงปลาดุกทรงเครื่องแล้วก็น้ำพริกปลาร้าผักผัก ผักริมรั้วข้างบ้านเอ้ยบ้านเราเอง โอเคมาค่ะเดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ
กินข้าวกันเลย
ใช่หิวแล้ว
เพราะว่าพ่ออย่าเอาไฟ ข้าวออกเลย
นั่ง
โอเคยัง
โอเคละ มืดค่ำๆหน่อยนะคะ เรากำลังปรับปรุงอยู่นะคะทุกคน ให้โอกาสเราสองคนตายายหน่อยนะคะ <laughs> เพิ่งย้ายมาแล้วมันงานมัน ร้อยแปดพันอย่างอะค่ะ
ครับ
มันต้องค่อยๆจัดทำไป ค่อยๆสร้าง ค่อยๆเติมไปค่ะ บางทีจะทำจะทำอ่ะ เขาให้ไปทำงานก็ต้องไปนะ
ต้องต้องทำครับงานถ้าไม่ทำเราจะไม่มีตังค์กินข้าวนะ
ใช่ทุกคน
อือหืออีกอ่ะ เหมาะขนาด
มาค่ะท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันนะคะ ผักข้าวตองเราปลูกเอง
มาครับ
มันทับถมกันไปหมดเลยทุกคน นี่ข้าวตองแล้วนี่อะไรอ่ะ
นี่โป่งฟ้าครับ
อืม พ่อชิมให้ท่านผู้ชมดูสิ
หืม
แล้วบอกรสชาติสิเนี่ย ตัวเองเป็นคนปรุงอ่ะ
มันก็เหมือนลาบคั่วครับ ลาบทางเหนือเราอะ <coughs> ลาบหมู
อืมท่านผู้ชมไม่เผ็ดเลยอ่ะ ตอนแรกคุณไม่คิดว่ามันจะเผ็ดอ่ะ ไม่เผ็ดอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อใส่น้ำเยอะหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่า
ต้องการซดน้ำร้อนๆอุ่นๆ
ใช่เพราะว่าวันนี้ฝนตกทุกคน ทำงานลำบากแต่เราก็ยังไปทำงานอยู่อะ เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว อืม อันนี้อาหารเย็นเราสองคนนะคะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นปลา
อืม
ปลาดุกปิ้ง
นะข้างนอกฝนตกอ่ะ
เอาอีกแล้ว ไม่หมดเอาอุ่นกินตอนเช้าครับ
อืม ถ้วยใหญ่มาก ไม่มีแต่ผักอ่ะ เนื้อเขาขายหมดแล้ว ฝนตกงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
กินอะไรยังอุ่นๆมันดีเนาะ
เหมาะ
ข้าวเหนียว ปลา ดุกทรงเครื่อง น้ำพริกปลาร้า
จิ้มลาบอุ่นๆ แล้วยอดผักกับ เหมาะ
อยู่ไปทำไปสร้างไปค่ะทุกคน อยากได้แล้วก็สร้าง อยากได้ความดีก็สร้างความดี อยากได้ชีวิตที่ดีก็ต้องขยันต้องทำ มี เอฟ ซี บางท่านบอกว่า
ว่า
คุณแม่บอกว่าเห็นคุณแม่บอกว่าสู้ๆเห็นคุณแม่สู้ๆแต่ไม่เห็นคุณแม่ทำอะไรเลยมีแต่พ่อทำอ่ะพ่ออธิบายให้
อ่า เหมาะเหมาะ
เอฟ ซี ฟังนะหนูทำอะไรบ้าง
เราแบ่งหน้าที่กันครับ
อ่ะบอกอ่ะบอก เอฟ ซี นะ
คุณแม่ก็ทำหน้าที่ ตัดคลิป ล้างถ้วยทำงานบ้าน ครับ
และอะไรอีก
แล้วก็เวลาไปขนของก็ช่วยกันอยู่นะครับไม่ใช่ว่า
ไม่ได้ถ่ายนะทุกคนคุณแม่เนี่ยหัวปุ๊ซุงมุ่นนะหัวเป็นขี้ฝุ่นขี้โคลนหมดอ่ะ
หัวปู้ชุนมุ่นอะไรอย่างเขาว่าเขาไม่ได้ว่าปู้ชุนมุ่น เขาเขาเรียกว่าหัวปู้ชุนบุญ
คุณแม่เนี่ยไม่ชอบ คุณแม่ไม่ชอบถ่ายตัวเองตอนที่ตัวเองทำงานอ่ะทุกคนชอบถ่ายชีวิตคนอื่นมากกว่า
ชุนมุ่นที่ไหน ชุนบุญจ้ะ
แต่อะไรที่มันหนักๆคุณแม่ไม่ทำเพราะคุณแม่เป็นกระดูกไม่ดีทุกคน ปวดหลังไม่ไม่มีมดลูกด้วยเราต้องระวังทุกคนบางอย่างเราช่วยได้แต่เราอย่าไป ผู้หญิงอ่ะอย่าไปฮีโร่จนเกินไปทุกคน ใช่อ่ะเขาไม่มีมดลูก
แต่มีเอวนะ
กระดูกสันหลังของผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันทุกคน อันไหนที่เรา
กันดูดูดูสันหลังพ่อเป็นยังไงเหรอ
อุ้งเชิงกรานพ่อมันใหญ่กว่าผู้หญิงไง
หมอบอกเหรอ ไม่อยาก
หนูเนี่ยแหละหมอ
อ่า
หนูนี่แหละหมอ
เหรอ
อืมหมอตัวเองไงพ่อ จริง แต่ผู้หญิงคนไหนอืม แบต เราถนัดแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นไปเถอะทุกคน ก็ทำไป เป็นกองหนุน เป็นกอง support support อันไหนที่คุณพ่อไม่ถนัดคุณแม่ก็ทำ
ไปแย่งบุ้งมา หนอนกินอ่ะ เหมาะ
พ่อเขากินมาสองวันติดแล้วทุกคน
เราต้องแต่เราต้องกินสุกนะครับ
อันนี้เขาใส่กระชายด้วยคุณแม่ชอบอ่ะทุกคน
อันนั้นก็ลำอยู่เนอะ
เหมาะกับพ่อ
เหมาะอยู่
พอชิมแล้วมันเป็นอย่างไร
โอ้นัวดีหรอ
น้ำชุบน้ำเขาข้นนะ
ตอนแรกว่า บะลำค่ะบะมีสักอย่างบะมีปลาบะมีผักบะมีอย่าง เปิ้นเอาฮื้อผักมาต่างหาก
แต่มันไม่แต่มันไม่มีไม่มีเนื้อนะแต่เนื้อเขาข้นอยู่นะคะนะ ไอ้น้ำเขาข้นอยู่อืม
มาเหมาะ
มันอุ่นๆร้อนๆมันแซ่บ มันคือเขาเรียกอะไรนะมันชื่นใจข้างในเนาะ ผักกินยังไม่ได้ร้อน สดแต่น้ำ ทุกคนจ๋าทุกคนมีความสุขไหม ทุกคน happy ไหมอันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างอ่ะ เล่าสู่กันฟังได้นะ
อ๋อครับ
บางคนเขาคอมเมนต์ไง
อ๋อเหรอ
อืม
นึกว่าแม่บอกว่าเล่าสู่กันฟังพ่อก็ฟังอยู่นั่นน่ะได้ยินอ่ะ
แบบว่า ถ้าทุกคนแบบ เป็นยังไงบ้างทุกคนสบายดีไหมทุกคน happy เปล่าแบบใช้ชีวิตยังไงทุกคนก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ ทุกคนมันดีมากเลยนะทุกคนมันดีจริงๆเลยนะ
เหลือไว้ผูก อุ่นดิ ฝนตกวันค่ำอ่ะ คืนหุ่ง
ผู้ช่วยต้องอ่ะไม่น่าเชื่อนะเพราะนะว่าจะอยู่กับเราจะเจ็ดปีแล้วเนี่ย
เจ็ดปีปลายแล้วนะไม่ใช่ว่าจะเจ็ดนะเจ็ดปีกว่าแล้วนะแม่
เนาะ อืม
เราอยู่กันอย่างกับเพื่อนนี่ กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กทุกวัน
หัวเราะกันนะบางทีก็ด่ากันทุกคน ไม่น่าเชื่อนะทุกคนนะ อยู่กันมาบางทีตังค์ไม่พอก็ยืมตังค์ผู้ช่วยต้องด้วย นี่วันนี้เพิ่งจ่ายหนี้ผู้ช่วยต้องไปอ่ะ วันนี้ไปซื้อของเงินไม่พอผู้ช่วยต้อง ยืมตังค์หน่อย เออ มันสบายใจดีนะนะคะ
ใช่ครับ เราอยู่กันอย่างกับเพื่อนอ่ะ
อืม อืม
เราไม่ใช่เหมือนลูกพี่ลูกน้องนะ แต่เราเป็นเพื่อนกันมากกว่า
ไม่ถือสากันนะทุกคนคุณแม่ชอบฟีลลิ่งแบบนี้มากกว่า คือ มันต้องคุยกันได้ทุกเรื่องมันต้อง มันต้องแบบ คุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะ
อะไร
ลืมไป พี่ตีนะคะขายซื้อเครื่องซักผ้าให้คุณแม่นะคะ คุณแม่ยังไม่ได้ไปเอาเลยทุกคน
ฟังว่าไง
ฟ้าร้องเหรอ บางทีแกมาก็ไม่มีเวลาคุยกับแก
ช่วงนี้ไม่ได้คุยอะไรกัน
อืม
รีบทำงาน
อย่างพี่ตีอ่ะเขามีบ้านแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
เขามีบ้านมีเงินเก็บเยอะทุกคน อย่างคุณพ่ออย่างเราสองคนตายายมีเงิน ไม่ได้มีเงินเก็บนะแต่มีหนี้เก็บอ่ะ ที่จะมาต้องจ่ายฮะ ไม่เหมือนกัน
อย่างพี่ตีเขามี สมบัติพ่อแม่เขาทิ้งไว้ไง
พี่ตีคือมิตีแบบอันนี้เมาส์นะ
แล้วไม่มีลูกไม่มีเมีย
อืมมิตีเนี่ยเป็นคนจีนนะทุกคนเป็นคนจีนจริงๆเลยอ่ะ ที่ อะไรนะ
หืม
เสื่อหมอนใบอ่ะ
ใช่
พี่ตีเคยเล่าให้ฟังว่าอาม่าเคยแบบว่าอพยพมา เสื่อหมอนใบอ่ะทุกคน
อาม่ากับเตี่ยเขา
อืม เนี่ยใครบางคนที่มีชีวิตที่ดีๆแล้วอ่ะ ต้องขอบคุณบรรพบุรุษให้มากนะคะ เพราะว่าท่านคือผู้ที่บุกเบิก ให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะ ถ้าไม่มีบรรพบุรุษก็ไม่มีเราในวันนี้นะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
ถึงแม้บรรพบุรุษเราอาจจะไม่ได้สร้างอะไรให้เรามากมายแต่อย่างน้อยเราก็ได้กำเนิดมาเงี้ย เป็นสายบางการ แต่บางอย่างมันลึกซึ้งเกินไปเนาะ บางอย่างมันชีวิตครอบครัวมันก็ไม่ได้แฮปปี้ เนี่ย เป็นไงวะลำอ่ะ
เหมาะ
เหมาะขนาดกะ
อีกอ่ะเหมาะขนาด เหมาะเหมาะ
อืมข้าวตอง
ต้องกับ กับผักข้าวตองเข้าไป ข้าวตองกินนักๆหอม
อย่าไปคิดอะไรมากทุกคนสุดท้ายแล้วอ่ะ มนุษย์เราก็คืนสู่ธรรมชาติหมดแหละทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือแค่การปรุงแต่งเฉยๆ ลำไหมอ่ะ
เหมาะ
เหมาะอ่ะ
มันจับดีหรอจับพริกจับเกลือดีอะ บางคนเนี่ยมันบะลำหรอก มันจะมีหันอย่าง
อืม
เครื่องบะเทิงมันก็บะลำแกงส้ม
อันนี้ไม่กินกระชายเนาะ
นี่อ่ะ คือเครื่องมันเติมดีอะ
มันนัวไหมอ่ะ
นัว เครื่องมันถึง
เนี่ยผงชูรสอ่ะ
น่าจะหลายอย่าง
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะคะเราสองคนตายายก็ พักสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ อาบน้ำสวดมนต์นั่งสมาธินอนหลับพักผ่อนค่ะ
รับเจ้า
แล้วพรุ่งนี้เช้านะคะเราก็ทำงานต่อพรุ่งนี้เรายังต้องไปเคลียร์
กระดาษ
งานอีกนะคะทุกคนเพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ยนะคะ <coughs> ก็คือน้ำมันท่วมค่ะพอน้ำมันท่วมปุ๊บนะคะ ก็ มันเขาเรียกว่าของเขาเสียหายค่ะเขาก็เลยให้เราไปทำความสะอาดค่ะ พอได้งานมาทุกคนก็มีความสุข เหนื่อยแต่มีความสุข สุขที่ได้มีอะไรให้ทำค่ะ สุขที่ได้มีอะไรให้ ฝึกฝนตัวเองเราเกิดมาเพื่อฝึกฝนตนเองนะคะ ถ้าพ่อแบบปรุงซุกนะ
หืม
ถ้าพ่อแบบทำให้ซุกนะ เลือดมันจะเต็มปากพ่อแล้ว
เราเราจะไปกินดิบ
อืม
มันอันตราย กินอะไรก็กินให้มันสุกครับ
ใช่ค่ะ อ่ะพอปิดคลิปท่านผู้ชมหน่อย
ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชม เราสองคน ครอบครัวรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนสมปรารถนาหลับฝันดี คืนนี้ขอให้ได้เลขเด็ดๆครับ
<laughs> ก็ขอให้ทุกคนนะคะเจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะ ทางโลกก็ปฏิบัติเอาทางธรรมก็ปฏิบัติเอานะคะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ